รู้ไหมครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุจนกระทั่งเกิดคำสามคำนะแก่ก่อนรวย แก่ไม่มีที่ไป และแก่ไร้ที่พึ่งรวมถึงแก่แบบโดดเดี่ยวเพราะอะไรทราบไหมฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Air Asia ใครๆก็บินได้ สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิก sabaitech.com
รู้ไหมครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุจนกระทั่งเกิดคำสามคำนะแก่ก่อนรวย แก่ไม่มีที่ไป และแก่ไร้ที่พึ่งรวมถึงแก่แบบโดดเดี่ยวเพราะอะไรทราบไหมฮะ ข่าวต่อไปนี้ที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยนะครับต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ผมเล่าเรื่องข่าวเรื่องนี้เพราะชี้เห็นนะครับแต่ไม่ได้ต้องการอยากที่จะไปกระทบหรือว่าไปกระแทกหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับผู้สูงอายุในประเทศไทยแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างน่ากลัวเหมือนกันต้องใช้คำว่าน่ากลัวก็ได้ น่ากังวลไหมคือน่ากังวลวงเล็บมากๆเพราะอะไรครับ เวลาที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยจะก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุพูดง่ายครับประเทศนั้นเต็มไปด้วยผู้สูงอายุที่มากกว่าจำนวนประชากรในภาพรวมและมีกฎเกณฑ์ของเขาเนี่ยนะฮะโดยใช้เวลาเร็วกว่าประเทศเพื่อนบ้าน มันน่ากลัวไหมล่ะครับนะถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะของการมีคนสูงอายุเนี่ยนะครับเร็วกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยซ้ำไป เร็วกว่าประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยเหมือนกันนะครับถามว่าทำไมถึงเกิดอย่างนั้น แต่ในขณะนี้ก็เลยทำให้เนี่ยเกิดสภาวะที่หลายคนอาจจะบอกว่าตอนนี้สังคมประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีแก่ก่อนรวยนะฮะมีแก่ไม่มีที่ไป นะแล้วก็แก่ไร้ที่พึ่งนะฮะแล้วก็แก่แบบโดดเดี่ยว ถามท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมกังวล ในคำสี่คำนี้ท่านผู้ชมกังวลสถานะอะไรมากที่สุดจดไว้ก็ได้นะครับคือมันเยอะนิดนึงแต่ว่าผมอยากเห็นฮะอยากฟังด้วยครับท่านผู้ชมกังวลสถานะอะไรมากที่สุดระหว่างแก่ก่อนรวย แก่ไม่มีที่ไป แก่ไร้ที่พึ่ง แก่โดดเดี่ยวส่งครับส่งเลยนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์ของสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยนี่นะครับสื่อต่างชาติก็ได้วิเคราะห์ได้รายงานแล้วก็บอกมามีอยู่4สถานะด้วยกันแต่จริงๆเนี่ยโดยรวมมันก็คือว่าตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเร็วเกินไปและเร็วกว่าหลายประเทศที่กำลังพัฒนาซะด้วยซ้ำไปด้วยแล้วนะครับมันมีอยู่4ตัวเลือกท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้ ลักษณะสังคมของผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนฮะระหว่างแก่ก่อนรวย แก่ไม่มีที่ไป แก่ไร้ที่พึ่ง แก่โดดเดี่ยวส่งเลยนะครับ The Economist เป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับเขามีหน่วยงานที่เรียกกันว่า Economist Intelligence Unit ซึ่งเป็นสำนักวิจัยของ The Economist เนี่ยนะฮะได้พูดถึงบทวิเคราะห์ความยากจน ความยากจนในเอเชีย ความยากจนในประเทศกำลังพัฒนา และความยากจนที่เชื่อมต่อกับสถานะของการเกิดสังคมสูงวัยในแถบเอเชียและประเทศกำลังพัฒนานะครับเขาบอกว่าผลจากการวิจัยของเขาและศึกษาออกมาได้เปิดเผยครับว่าตอนนี้มี 3 ประเทศ ไทย เวียดนามศรีลังกานะครับเผชิญปัญหาภาวะแก่ก่อนรวย แก่ไร้ที่พึ่ง แก่ไม่มีที่ไป แก่โดดเดี่ยว <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะเพราะว่าอะไรทราบไหมครับการที่มันจะเกิดสถานะ 4 ประเภทนี้ได้ก็แสดงว่า 1 สัดส่วนของประชากรที่เข้าสู่วัยหลังเกษียณหรือผู้สูงอายุเนี่ยนะครับสัดส่วนเนี่ยนะฮะ เมื่อเทียบกับเวลา ปรากฏว่าสัดส่วนเนี่ยใช้เวลาน้อยมากที่ทำให้มีสัดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแค่นี้เองอะจุดมันอยู่ที่ตรงนี้ครับนั้นผมถึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกกังวลสถานะอะไรสำหรับสังคมสูงวัยในประเทศไทยมากที่สุดมี4ตัวเลือกแก่ก่อนรวย แก่ไม่มีที่ไป แก่ไร้ที่พึ่ง แก่โดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นพิมพ์และส่งมานะครับอ่ะมาต่อตรงนี้ทำไมก็ถึงมองอย่างนั้นเพราะในรายงานที่เรียกว่า Poor Asian Country Face an Aging Crisis นะฮะกำลังบอกชัดเจนว่า3ประเทศนี้มีปัญหาอย่างนี้ทีนี้มันต้องมีตัวเลขถูกไหมฮะ ในรายงานชิ้นนี้บอกว่าในช่วง 20 ปีคือตั้งแต่ปี 2545 ถึง 2564 ประมาณ 19-20 ปีเอาแบบกลมๆเนี่ยนะครับ ประเทศไทยมีบุคคลที่เข้าข่ายสูงอายุคือตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะในช่วง 20 ปีนั้นนะฮะคือ 45 ถึง 64 เนี่ย เพิ่มขึ้นจาก 7% เป็น 14% ภายในระยะเวลา 20 ปี ไอ้สัญญาณตัวนี้บอกอะไร แสดงว่าในระยะเวลา 20 ปีประเทศไทยมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าภายใน 20 ปีถูกไหมฮะ และสัดส่วนตัวนี้เพิ่มขึ้นจากเลขหลักเดียวกลายเป็นเลข 2 หลัก และสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าเมื่อเอาเวลา 20 ปีตรงนี้ ในช่วงเวลาปีพศที่ตรงกันเป๊ะเลยเนี่ยไปเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันพบว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้สูงอายุ เร็วที่สุดเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศที่อยู่ในประเทศกำลังพัฒนาเอามาดูกันครับ เขาบอกว่าประเทศที่เข้าสู่ ผู้สูงอายุหรือสูงวัยเนี่ยนะฮะในสัดส่วนแบบนี้นะคือ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยใช้เวลา 24 ปีนะครับถึงจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุคือ 65 ปีขึ้นไป อเมริกาใช้เวลา 72 ปีนะฮะ ถึงจะมีผู้สูงอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปฝรั่งเศสใช้เวลา 115 ปีนะฮะถึงจะมีผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะญี่ปุ่นอเมริกาฝรั่งเศสที่คือประเทศที่พัฒนาชั้นนำเป็นอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกทั้งนั้น แต่ประเทศไทยใช้เวลา 19 หรือ 20 ปีฮะ ที่มีผู้สูงอายุแต่ 65 ปีขึ้นไป แล้วโตอย่างรวดเร็วจาก 7 เป็น 14% หรือเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่า มันจะไม่น่ากังวลได้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับนะว่าต้องมาดูสาเหตุกันครับว่าอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นอกเหนือจากตัวเลขที่ยืนยันแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ เราเห็นชัดเลยนะครับว่าในแง่ของรายได้เมื่อเทียบกับสถานะของผู้สูงวัยนะครับเขาบอกว่าในปี 2564 เนี่ยนะฮะผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือว่า GDP ขนาดเศรษฐกิจประเทศไทยในปี 64 เนี่ยมันอยู่ที่คิดต่อหัวกันออกมาเนี่ยนะครับประมาณ 260,000 กว่าบาท แต่ถ้าไปเทียบผู้สูงอายุญี่ปุ่นนะฮะที่อยู่ในญี่ปุ่นด้วยเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะพบว่าเนี่ยนะครับรายได้ในสกุลเงินดอลลาร์ของผู้สูงอายุของคนญี่ปุ่น เมื่อเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยสูงกว่าคนแก่ในเมืองไทยถึง 5 เท่า คือพูดง่ายๆครับคนแก่ญี่ปุ่นเนี่ยยังมีรายได้นะหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสูงกว่าคนแก่ในประเทศไทยถึง 5 เท่า เหลือเชื่อครับ เนี่ยมันถึงได้เข้าสู่ตัวแรกที่บอกว่าแก่ก่อนรวยไงฮะนะฮะทีนี้ต่อมาครับปัญหาสังคมของการแก่ก่อนรวยซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 สถานะที่ตอนนี้ประเทศไทยเจอเนี่ยนะครับตอกย้ำชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวหรอกนะครับมีเวียดนามศรีลังกาและก็ไทยรวมอยู่ด้วยซึ่งมีสถานะแก่ก่อนรวยเกิดขึ้นนะครับสิ่งสำคัญต่อไปคือว่ามันส่งผลกระทบต่ออะไรฮะเศรษฐกิจระยะยาวอย่างแน่นอนครับ คือในขณะที่คนเนี่ยนะครับไม่ต้องทำงานอีกต่อไปเข้าสู่สูงอายุแล้วกำลังวังชาเรี่ยวแรงอ่อนลงไปเยอะเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่มีเงินเก็บสะสมมากพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองในบั้นปลายของชีวิตได้ดีเท่ากับคนสูงอายุในประเทศอื่นๆที่มีเงินเก็บมากพอและใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสะดวกสบายลูกหลานไม่ต้องดูแลก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อันนี้เรื่องใหญ่นะฮะมันสะท้อนกลับมาตรงที่ว่าตกลงรัฐต้องจัดเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราท่านๆก็จะเข้าสู่เกณฑ์ผู้สูงอายุอย่างแน่นอนถูกไหมฮะนั่นก็แสดงว่าโดยเฉลี่ยในภาพรวมเนี่ยผู้สูงอายุประเทศไทยเนี่ยเงินเก็บก็ไม่มีนะฮะรายได้ก็หายเงินเก็บก็ไม่มีนะ ลูกหลานลูกเล็กเด็กแดงจะเลี้ยงดูหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับบทวิเคราะห์ของสำนักข่าว The Economist เนี่ยนะฮะยังบอกไปเลยครับว่าไอ้ปัญหาแก่ก่อนรวยเนี่ยนะครับแล้วประเทศไทยยังเจอการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุแบบชนิดที่ทะยานแบบไม่ทันตั้งตัวก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งปัญหาสถานะคือแก่ไม่มีที่ไป เขาบอกว่าประชากรที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ยลดลงทำให้ประชากรที่เข้าสู่ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับทำงานในเมืองใหญ่เนี่ยนะฮะ หมดโอกาสในการทำงานในเมืองขนาดใหญ่ๆลดลงนะครับและที่สำคัญก็คือว่าในแง่ของผู้สูงอายุตามต่างจังหวัดเองก็ไม่มีงานทำเนื่องจากว่าถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวอยู่ด้วยคือเข้าข่ายของการแบบแก่โดดเดี่ยวเพราะลูกหลานเข้ามาทำงานในหัวเมืองขนาดใหญ่หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ในอำเภอเมืองและทิ้งให้คนเฒ่าคนแก่เนี่ยอยู่ตามตำบลหมู่บ้านซึ่งโดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และมีความน่ากังวลกับสถานะผู้สูงอายุอยู่ 4 อย่างด้วยกันคือ ประเทศไทยแก่ก่อนรวย นะแก่ไม่มีที่ไปนะแก่ไร้ที่พึ่ง แก่โดดเดี่ยวท่านผู้ชมคิดว่า 4 สถานะเนี่ยท่านผู้ชมห่วงอันไหนมากที่สุดนะครับส่งเข้ามานะครับ